ดีจ้ามินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดเบอร์โทรพี่มินศูนย์แปดห้าแปดสองหกห้าเจ็ดแปดสามวันนี้พี่มินพามาอัปเดต แปลงว่างของของสิบสองอันนี้อยู่ชิดติดคลองแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็มีไฟฟ้าเข้ามาแล้ว แปลงนี้แล้วขายอยู่ที่ตารางวาละหมื่นห้าพันบาทหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอันนี้มีสองร้อยตารางวาที่พี่มินยืนอยู่เนี่ย แล้วปกติเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ลิงให้พอเคลียร์ลิงก็จะสวยงามเหมือนยังแปลงข้างๆเนี่ยอันนี้ที่เขาซื้อเราไปแล้วเนี่ยเขาก็มาเข้ามาเคลียร์ลิงแล้วก็ให้ดูสะอาดสะอ้านแต่ว่า ของเราเนี่ยที่กำลังจะทำการเคลียร์ลิงอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะสวยงามเหมือนแปลงข้างๆนี่แหละ พี่มินแนะนำว่าถ้าใครที่อยากได้ที่ดินขนาดสองร้อยตารางวา ตารางวาละหมื่นห้าก็ไอเนี่ยก็เหมาะเพราะว่ามันติดน้ำ สามารถที่จะมาสร้างบ้านริมน้ำหรือสร้างที่พัก ริมน้ำได้ ถ้าใครที่สนใจก็ นัดชมที่ดินก็อยากจะมาดูที่ดินก็พี่มินก็แนะนำมาว่า ก็เข้ามาชมได้แล้วก็ถ้าจะซื้อก็ห้าหมื่นบาท ทำสัญญาเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีวันนี้พี่มินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าอย่างไรถ้าสนใจก็โทรเข้ามาหาแล้วก็ดูพื้นที่ได้วันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ